อยู่ในเกม golden spatula นะครับ วันนี้ จะมาสุ่ม ที่แพทใหม่เข้ามานะครับ น้องงูอัปเดตนะ ผมจะสุ่มอยู่สี่ ไอ ดี นะ ไอ ดี ละ ยี่สิบห้า บาท เนี่ย อัญเชิญ สิบ ครั้ง หกร้อย เอง ก็ตกประมาณครั้งละ ยี่สิบห้า บาท ผมมีโอกาสแค่สี่ครั้งนะ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมมาสุ่มให้ดูนะ ว่าจะมีโอกาสได้ไหม สิบ ครั้งแรกเนี่ย เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมอธิบาย ดูรายละเอียดก่อน เออ มันก็จะมีน้องงูน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเลยดีกว่า เราไปสุ่ม ไอ้ที่หนึ่งครับ มาดูกัน เราจะได้ไหม มา สิบครั้งแค่หกร้อยจากหกพันอ่ะ เติมไปยี่สิบห้าบาทมันจะได้เจ็ดร้อยไง เพราะผมมีใน ไอ ดี อยู่แล้วร้อยหนึ่ง โอเค เราก็ไปนับ มาเราไปสุ่มเลยดีกว่า มา ไอ ดี ครั้งครั้งแรก ก็ต้องรอดูเราจะได้อะไร โอเค ไอ ดี แรกได้รูปโปรไฟล์ อืม ก็เกลือไปครับ ไม่เป็นไร สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้ยี่สิบ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ได้เสียดายอะไร โอเค ไอ ดี แรกเกลือไปครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สองกันดีกว่า มาครับ เราอยู่ใน ไอ ดี ที่สองแล้วนะ เหลือโอกาสแค่สามครั้งนะ เรานี่คือครั้งที่สอง เราก็จะเหลือสองครั้ง มา ไม่เป็นการเราช้าเราไปเลยดีกว่า ไป หกร้อย ก็มีสุ่มแบบแจกไปเลยอย่างเงี้ยแหละ เราไม่รู้ไงว่าถ้าได้มันจะเป็นยังไง โอ้ อันนี้รูปโปรไฟล์แล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์ก็ ก็ ก็นั่นแหละครับ ก็ ก็เกลือ ถามว่าเกลือไหมเกลือ แต่บางคนอ่ะ สิบครั้งแรกได้ก็มีนะ อืม โอเคครับ เหลืออีกสองนะ เหลืออีกสอง ไอ ดี มีโอกาสแค่สองครั้ง นะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สามกันเลยดีกว่า มาครับ อยู่ใน ไอ ดี ที่สามนะ มาเราสอง ไอ ดี เท่านั้นแหละ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มา อืม ก็อย่างว่าแหละครับ เออ ผมลืมไปว่ามันมีนั่นด้วยนี่ เนี่ยนะ มันมีนั่นด้วย เอเนี่ย อัญเชิญหนึ่งครั้งน่ะ เดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไปนะ เออ อันนี้ผมอะกดไปเลยดีกว่า ผมลืมไปมันมีอีกหนึ่ง หนึ่งเหรียญ โอเค สรุป ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมจะวนกลับไปสุ่มที่หนึ่ง หนึ่งบาทนะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อ ไอ ดี ที่สี่กันเลยดีกว่าครับ ต่อเลย ไอ ดี สุดท้ายแล้วมา ได้ก็ไม่ ได้ก็ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อืม ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ อืม เดี๋ยวเรามีนี่อีกอันนึงเนี่ย โอเค อันนี้เราได้มาห้าสิบเก้าใช่ไหม เพราะว่าเราไม่มีตังค์สุ่มอยู่ละ เราก็เอานี่ไปเลยไหม อ๋อ มันแลกไม่ได้ว่ะ มันนั่นแล้วนี่ จะอัพยังไงแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มันมีเสียงรบกวน เดี๋ยวเราไปดูย้อนกลับไปดู ไอ ดี ที่หนึ่งที่สองที่เรายังไม่ได้สุ่มหนึ่งบาทนะครับ กับเราย้อนแรกนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มในหนึ่งบาทที่เราไม่ได้สุ่มละมา ไป ถ้าได้คือคุณดวงดีมากเลยนะ คุณได้ในหนึ่งเดือน แต่มาเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมเหลือเท่าไหร่หนึ่งครั้งหกร้อยหรอเก้าเก้าผมไม่พออยู่ละ โอเค เดี๋ยวเราเหลืออีกหนึ่ง ไอ ดี นะที่ต้องสุ่มหนึ่งแต้มอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ่ะครับ รอบสุดท้ายละ ครั้งหนึ่งครั้ง ไอ ดี สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมมาทำคอนเทนต์เฉยๆนะ ผมมาสุ่มให้ดูว่าเออ เนี่ยสิบครั้งเราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ มาครั้งสุดท้าย ถ้าได้ไม่รู้ว่าได้เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงอ่ะ อ่า โอเค ก็สรุปเลยนะครับ สิบ เอ้ย สี่ ไอ ดี สิบครั้ง โอกาสออกคือ คือยาก ยาก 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 ยากมากอ่ะ ก็ยากอยู่ แต่บางคนดวงดีก็คือ สิบ ครั้งก็คือได้เลย ได้เป็นสนามบ้างอะไรอย่างงี้บ้างครับ แต่สำหรับผมคือไม่ได้เลย สี่ ไอ ดี ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมก็ได้ลองได้นั่นนะ เผื่อมันฟุกได้อะไรอย่างงี้ แต่ผมก็ไม่เสียใจหรอก เพราะว่ามัน มัน มันเงินนิดเดียวอะ แล้วการันตีมันเยอะโอกาสออกก็น่าจะยากไง ก็เลยเออไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็โอเคละ มาสุ่มให้ดูแล้วว่าจะเออเราจะมีดวงอะไรเหมือนกับคนอื่นบ้างหรือเปล่านะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ